อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องแต้มเซ็น ก็นะโรงเรียนสุดเดินของเรามีประวัติเลื่องลือมาอย่างยาวนานด้านการเรียนการสอนที่น่าภาคภูมิใจ สามารถเปลี่ยนควายให้กลายเป็นบุคลากรชั้นเลิศมาแล้วนับไม่ถ้วนมากมายหลายยุคสายสมัย คนที่เรียนจบได้รับเกียรตินิยมจากโรงเรียนนี้ไปล้วนแต่เป็นเจ้าคนนายคนคนใหญ่คนโต พวกเธอจะต้องภูมิใจกันให้มากๆที่ได้ปักชื่อของโรงเรียนแห่งนี้ไว้ที่กลางอกข้างใจเพราะว่ามัน
ผอจะพูดจบกี่โมงครับผม
ฮะเธอมีปัญหาอะไรเงั้นเหรอนักเรียน
พวกผมร้อนครับแดดโคตรแรงเลย
<laughs> เด็กสมัยนี้มันช่างเปราะบางเสียนี่กะไรไร้ซึ่งความอดทนเฮ้ยก็อีแค่แดดแกยังทนกันไม่ได้แล้วโตมาพวกแกจะทำงานอะไรกันได้ฮะ
เอ่อที่ผมเรียนสายวิทย์คณิตก็เพราะว่าโตขึ้นผมอยากจะทำงานในห้องแอร์นะครับได้จะตากแดดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทุกงานจะได้ทำงานในห้องแอร์กันนะเว้ยนักเรียนมีตั้งหลายงานที่ต้องทำงานตากแดดกลางแจ้งอย่ามาเถียงผู้ใหญ่ข้าเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนไอ้พวกเด็ก
แต่คนทำงานที่ตากแดดเขาก็ได้รับเงินเป็นการตอบแทนนะครับส่วนพวกผมนั้นไม่ได้อะไรตอบแทนจากการตากแดดนี้เลยนะครับนอกจากผิวสีแทนกลับบ้านแถมยังต้องมายืนรอฟังผอ.พูดเรื่องเดิมๆซ้ำซากตลอดทั้งเทอมอีกผมว่านี่มันเป็นการตากแดดร้อนๆที่ไร้ประโยชน์สิ้นดี
นั่นไงเพราะว่าพวกเธอทั้งหมดไม่มีความอดทนกะอีแค่ผิวเสียตัวดำนิดหน่อยจะซีเรียสกันทำไมวะอายุยังน้อยกันอยู่เลย
แต่โตขึ้นไปหนูอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถ่าย TikTok นะคะผอ.การดูแลผิวพรรณก็น่าจะช่วยส่งเสริมอาชีพหนูได้ไม่มากก็น้อยนะคะแถมค่าบำรุงผิวตอนโตนี่มันก็แพงเอาเรื่องด้วยการดูแลผิวพรรณตั้งแต่เด็กนี่มันก็เป็นเรื่องที่ควรจะสนับสนุนนักเรียนหรือไม่ก็เห็นใจนักเรียนที่โตขึ้นมาแล้วอยากจะทำงานสายนี้นะคะหนูว่า
ไออาชีพขายหน้าตาหากินเนี่ยมันทำได้ไม่ยั่งยืนหรอกนะนักเรียนแถมแดดยามเช้าเนี่ยมันดีต่อสุขภาพจะตายไป
อันตรายจากแสง ยู วี ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร ผิวหนังเหี่ยวย่น ผิวคล้ำแดด เป็นฝ้าจุดด่างดำ เป็นกระที่หน้า มีสิวผดเกิดขึ้น
นี่ยังไม่รวมถึงโรคภัยต่างๆที่เกิดจากแดด เป็นลมแดด โรคมะเร็งผิวหนัง
ไม่ต้องอั้นค่ะกรี๊ดมันออกมาได้เลยค่ะผอ.
รังสียู วี จะทำลาย ดี เอ็น เอ จี toxic จนทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนัง
ดูการ์ตูนจบก็อย่าลืมกดติดตามช่องแต้มเส้นด้วยช่องเรามีการ์ตูนใหม่มาให้ดูทุกอาทิตย์มีทั้งการ์ตูนสั้นการ์ตูนยาวแล้วแต่ว่าอาทิตย์นั้นพวกเราจะทำอะไรอีอี